น่ารักอ่ำ อัมรินทร์ถ่ายคลิปคู่กับสาวสวย สงสัยหัวใจจะกลับมาเป็นสีชมพูแล้ว กลายเป็นกระแสไวรัลอีกครั้งสำหรับอ่ำ อัมรินทร์ นิติพลที่พักหลังมานี้ กลับมามีผลงานให้แฟนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องทั้งงานแสดง และวลีเด็ดจากละครเรื่องสายรักสายเลือดที่ว่ากูไม่แดกขนมครก จนทำให้เขากลายเป็นที่พูดถึงในโซเชียลและมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นทุกเพศทุกวัยล่าสุดดูเหมือนว่าหัวใจของนักร้องและนักแสดงรุ่นเก่าคนนี้จะกลับมาชุ่มฉ่ำอีกครั้งเมื่อมีคลิปสุดน่ารักที่ทำเอาโซเชียลกลายเป็นสีชมพู โดยใน TikTok มีการเผยโมเมนต์หวานๆของอ่ำ อัมรินทร์กับสาวสวยนอกวงการคนหนึ่งอยู่บ่อยครั้ง โดยในคลิปจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมีโมเมนต์อยู่ด้วยกันในหลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นในรถหรือการออกไปตีกอล์ฟในวันว่างๆแต่ที่ทำเอาแฟนๆฟินสุดๆคงจะเป็นคลิปที่ทั้งคู่พูดแซวกันอย่างสนิทสนมและยิ้มแย้มตลอดเวลาซึ่งคลิปนี้ทำยอดวิวพุ่งทะลุไปถึง2ล้านวิวไปแล้วทำให้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวกันอย่างสนุกสนานและถามไถ่กันว่าสาวสวยคนนี้คือใครกันนะและแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าสาวสวยคนนี้คือรักครั้งใหม่ของอ่ำ อัมรินทร์หรือไม่แต่คลิปที่เห็นก็บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นดูน่ารักและอบอุ่นมากๆงานนี้คงต้องรอให้เจ้าตัวนั้นออกมาเฉลยเองแล้วล่ะค่ะว่าหัวใจของเขากลับมามีเจ้าของแล้วจริงๆหรือเปล่าค่ะก็มีหลายเสียงเดากันไปต่างๆนานานะคะว่าเป็นรักครั้งใหม่ของอ่ำ อัมรินทร์หรือเปล่าแต่จะอย่างไรนั้นเราก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาเฉลยให้กับพวกเราแล้วล่ะค่ะอย่าลืมติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาไปพร้อมๆกันนะคะ